นะครับกลับเข้ามาอยู่ในช่วงของ Turn Pro นะครับซึ่งนี่ครับเพชรจะพาผู้ชมมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ crowdfunding ใช่ไหมครับทีน่า
ใช่แล้วค่ะ อย่างที่เราคุยกันไปนะคะตั้งแต่เบรกแรกว่าเรื่องของ crowdfunding เนี่ยจริง ๆ แล้วในเมืองนอกเนี่ยเขามีกันมาตั้งนานละ
อ่าซึ่ง
แต่วันนี้เนี่ยในเมืองไทยเนี่ยกำลังเริ่มเขาเรียกว่าก่อตัวขึ้น
ครับ กำลังตั้งไข่
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว
เห็นเป็นวุ้นๆอยู่เลย
ใช่พี่เพชรวันนี้เนี่ยทีน่าก็เลยขออนุญาตตามมาด้วยเลย
ครับ
ในช่วงของพี่เนี่ยแหละ
ยินดีครับผมอยากให้ทีน่าเข้ามาดูเสมอ
อย่ามาพูดแบบนี้นะคะ อยากมารู้ไงว่าจริง
<laughs> ครับ
ๆ แล้วเรื่องของ crowdfunding ที่เราพูดถึงกันเนี่ย เราได้ยินแต่ว่ามันเป็นคำคำนี้แต่แท้ที่จริงแล้วมันทำงานยังไงเกี่ยวข้องกับชีวิตของเรา
อืม ครับ
หรือจะทำให้ชีวิตพวกเรามันดีขึ้นยังไงบ้าง
เออ นั่นผมก็อยากรู้เหมือนกันซึ่งวันนี้ผมนัดแขกรับเชิญมาแล้วก็คือคุณณัฐวุฒิ
อืม อืม
เผ่าปรีชาหรือพี่โจของเรานั่นเองครับซึ่งเป็น
อ่า
CEO และ Founder ของ MEEFUND
อยู่กับเราตรงนี้แล้วพี่โจสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณย่าสวัสดีครับคุณเบสครับ
ะ โอ้โห ผู้นำเทรนด์ crowdfunding เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับ
ครับ ครับ
MEEFUND ต้องถามพี่โจอย่างนี้ค่ะว่า
ครับ
ไอ้ crowdfunding เนี่ยขออนุญาตปู basic ก่อนเลยได้ไหม
เอาแบบง่ายๆเลยนะ
เอาง่ายๆก่อนเลย
ใช่ เอาภาษาง่ายๆให้เพชรเข้าใจด้วย
เออว่าจริง
โอเค โอเค
ๆ แล้วมันคืออะไรคะพี่โจคะ
crowdfunding นะครับถ้าเกิดแปลเป็นไทยก็คือการระดมทุนมวลชน
อืม อืม
ครับ
ก็ยังฟังไม่ยากก็ฟังไม่ง่ายนะ
เออเออ
อืม
เอาง่ายขึ้นนิดนึงคือการเอาเงินคนอื่นมาใช้
เอาเงินคนอื่นมาใช้
โดยมี ไปเอาเงินโดย
ก็อาทีน่าขอตังค์หน่อย
เออไม่ได้ใช้แบบนั้นมั้ง
เอา
และเอาเงินคนอื่นหลายๆคนด้วย
อ๋อหลายคน
อืม
ฟังดูน่าสนใจนะ
อ่า
ครับ
จริงๆการที่เอาเงินคนอื่นมาใช้เอาเงินของคนอื่นหลายๆคนมาใช้
อืม
เพื่อจุดประสงค์แต่ละอย่างเนี่ยเขาเรียกว่า crowdfunding
ครับ
มีหลายแบบมากเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
ในเมืองไทยเนี่ยมีตั้งแต่ก่อนเราจะเห็นว่าเราไปชวนกันไประดมทุนเพื่อที่จะ ทอดผ้าป่า
อ่า
อืม
ระดมทุนไปช่วยชีวิตโคกระบือ
อืม
อันนั้นก็คือ crowdfunding แบบหนึ่งเหมือนกัน
แล้วเล่นแชร์นี่ได้ไหมครับ
เออ
เล่นแชร์ก็ได้นะ
เออ
ถูกต้องเลยเล่นแชร์ก็ crowdfunding แบบหนึ่งหรือการไปกู้ธนาคารไปฝากแบงก์ก็คือ
เออ อืม อืม
ครับ
crowdfunding แบบหนึ่ง
เออ
อืม
การไปตลาดหลักทรัพย์เอาเงินไปรวมกันเพื่อไประดมทุนไปซื้อหุ้นแล้วได้หุ้นกลับมาก็คือ
อืม
ครับ
crowdfunding แบบหนึ่ง
อืมอืม
เพราะจริงๆแล้วมันซ่อนอยู่เป็นชีวิตประจำวันของคนไทยมาตั้งนานแล้ว
อ่าแต่เพียง
แต่ยังไม่มีใครมาให้คำนิยามมันครับ
ถูกต้องก็คือเพียงแค่ว่าตอนนี้มันมีเทคโนโลยีเข้ามาจับ
ใช่ครับ
มันก็เลยมีหน้าตาที่อาจจะแบบเข้าถึงเราได้ในอีกมิติหนึ่ง
ใช่ครับ
อืมอืม
แล้ว crowdfunding อย่างที่ผมเรียนไปทั้ง3แบบผมเริ่มขออนุญาตใช้ศัพท์นะ
ครับ
ก็คือแบบที่1ที่บอกว่าเราระดมทุนกันไปทำบุญเนี่ยเราเรียก donation based crowdfunding ก็ตรงๆครับ
ค่ะ อ่า
donation คือการทำบุญ
ครับ
อ่า
crowdfunding ก็ระดมทุนเพื่อบริจาคนะครับ
บริจาค ครับ
ถ้าเกิดตลาดทรัพย์เราเรียก equity based crowdfunding
อืม
เอาเทียบเคียงก่อนนะครับก็คือระดมทุนเพื่อไปซื้อทุนเรือนหุ้น
ครับ
ค่ะ
ไปซื้อหุ้น
อ่า
ครับ
ถ้าธนาคารก็เขาเรียก lending based crowdfunding
อืมอืม
ระดมทุนไปเพื่อไปปล่อยกู้แล้วก็ได้ดอกเบี้ยจ่ายกลับมา
อืม อันนี้พวกหุ้นกู้ทั้งหลาย
มีอยู่แล้ว
อะไรพวกนี้อืม
ธนาคารก็คือ lending based crowdfunding แบบนี้แหละมีอยู่แล้ว3แบบนี้
ค่ะ อืม
ครับ
คราวนี้สิ่งที่MEEFUND ทำเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ตรงกลาง
อืม
ระหว่าง3แบบ
ครับ
อืม
เพราะเรามองว่า จุดประสงค์จริงๆคือเราอยากเห็นสังคมสร้างสรรค์ เห็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์
อืม
เห็น Thailand 4.0
อืม อ่า
เห็นอะไรที่แบบเฮ้ยคนไทยมีไอเดียเจ๋งๆแล้วอยากสร้างมูลค่าเพิ่ม
อืม อื
ตรงนี้
ม
เราเลยอยากจะเข้ามาช่วย support
อ่า
คนพวกนี้อาจจะยังไม่ใช่ตั้งบริษัทแล้ว
ค่ะ
ครับ
ไม่สามารถระดมทุนได้
อืม
ไม่มีสินทรัพย์
อืม
ไปกู้เงินได้
อืม
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่เป็นคนที่ทำเพื่อ ไม่ใช่ไม่หวังผลกำไรถึงเป็น
อืม
donation base ได้
อืมอืม
ครับ
คนพวกนี้เขาสามารถวาดการ์ตูนสวยมากเลย
อ่า
เขาสามารถสร้างหุ่นยนต์ได้เขาสามารถสร้างเสื้อที่แบบแฟชั่นที่แบบสวยมากๆ
อืม
ใส่แล้วแบบกันแดดกันยุงกันฝนได้แต่คนพวกนี้เขาไม่มีเงินทุน
อืม อ่าอ่า อืม
ในการสร้างธุรกิจ
อืม
เป็นเด็กมหาลัยที่มีไอเดียเจ๋งๆเยอะมากเยอะมาก
เออซึ่งเยอะมากเลยนะปัจจุบันน่ะ
ครับ
เป็นคนที่ทำธุรกิจเป็นพนักงานกินเงินเดือน
ค่ะ
อืม
แต่ว่าทำอาหารอร่อยมากทำอาหารคลีนอร่อยมาก
เออ อืมอืม
แต่ไม่มีเงินทำธุรกิจอ่ะ
อ่า
และคนพวกนี้จะมีโอกาสสร้างธุรกิจของตัวเองได้อย่างไร
ครับ
อ
อันนี้คือสิ่งที่เป็นจุดประสงค์เลยที่MEEFUND
ืม
เดินเข้ามา บอกว่าตรงนี้แหละเป็น
อืม
crowdfunding ที่เหมาะสมสำหรับกิจกรรมแบบนี้เรียกว่า reward based crowdfunding
อ่า
ครับ
reward based นะครับก็คอการให้รางวัลหรือให้ของตอบแทน
ให้รางวัลื
อ่า
เมื่อกี้ผมพูดถึง 3 แบบคือเอาเงินมา
ค่ะเอาไปทำบุญ
เอาทำบุญ เอาความสบายใจกลับไป donation base
อ่า ใช่ อืม
เอาเงินมาเอาทุนเอาหุ้นกลับไป
อ่า
equity base
อ่าเป็นการลงทุน
เอาเงินมาเอาดอกเบี้ยกลับไปเรียก lending base
อืม อืม
ครับ
คราวนี้เอาเงินมาแล้วเอาของตอบแทน เอาสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆเอาของพรีเมียมกลับไปเรียก
ค่ะ อืม
reward based crowdfunding
อืมซึ่งอย่างเงี้ยไอ้
อันนี้นะครับ
reward based crowdfunding เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ทุกสิ่งเลย
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งที่แบบอยู่รอบตัวเรา
ทุกอย่างหุ่นยนต์
เยอะ
เสื้อผ้าแฟชั่น
อ่า
ขนมของกินอาหารการแสดงร้องเพลงทำภาพยนตร์อะไรก็ได้ครับ
เออเอ้ยน่าสนใจอ่ะ
ซึ่งจะเป็นสินค้าหรือเป็นบริการก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้
อืมพี่เพชรทีน่าว่านะอย่างที่เราคุยกันไปตั้งแต่ต้นเนี่ยว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเมืองนอกมันมีมาเยอะ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
มากแล้วแต่บ้านเราเนี่ยอาจจะยังเพิ่งเริ่มต้นเลย
ครับ
อยากรู้ไหมว่าในเมืองนอกอะไรที่มันสำเร็จไปแล้วบ้าง
เอออยากรู้นะเพราะว่า
อืมอืมอืม
อืม
จริงแล้วเราก็อาจจะเป็นดูเหมือนดูตัวอย่างแล้วก็มาก๊อปปี้นิดๆลอกเลียนแบบได้
เออ เออเออจะได้เข้าใจภาพเห็นภาพไงมันมีเคสแบบไหนบ้างคะพี่
ครับครับ ถ้าในเมืองนอกที่ดังที่สุดน่าจะชื่อ kickstarter.com
อ่า
ทุกคนบางทีคนไทยหลายๆคนรู้จักอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่ไปเว็บไซต์นี้บ่อยๆอยู่แล้ว ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้น
อืม อ่า
ครับ
เราเข้าไปใน Kickstarter มันจะเป็นเว็บไซต์ที่รวมไอเดียดีๆ
อืม
ซึ่งคนยังไม่มีตังค์ผลิต
อืม
มีไอเดียเจ๋งๆ
อืม
รู้ไหมว่านาฬิกาไอตัว Pebble Watch
อ่าอ่า
Smart Watch แรกๆที่ออกมาก่อน iPhone ออกไปอย่างเงี้ย
ครับ
เออเออเออ
ก็เกิดจาก
อ๋อมันเริ่มจากที่นี่
Kickstarter
คือยังไงคะคือเขามีไอเดียแล้วลองเอาไปโพสต์ไว้
เขามีไอเดีย ใช่ เขาบอกว่าอยากจะสร้างนาฬิกาไอตัวเนี้ยขึ้นมา Smart Watch ขึ้นมา
อืมอืม
ไม่มีเงิน
อืม
ทำไงดีไม่มีเงิน เพราะ
อืม
ถ้าปกติ ไม่มีเรื่อง reward based crowdfunding ไม่มี Kickstarter เขาก็ต้องไปถามอาอีอาเจกอาแปะอาเหลาอึ้มของเขาว่าเอ้ยมีตังมาระดมทุนไหมเพื่อให้เขาสร้างนาฬิกา
เออเออ เออเออ เออ เออ
สร้างนาฬิกาเสร็จทำออกมาปุ๊บเฮ้ยถ้าเกิดเอาไปขายขายไม่ได้เจ้าของก็เจ๊งติดหนี้
เออ เออใช่
เขาก็ไม่รู้ว่ามีคนต้องการจริงหรือเปล่า
ยืมสิน ถูกต้องถูกต้องเพราะวิธีการของ
อืมอืมอืม
reward based crowdfunding อย่าง Kickstarter กลับทุกอย่างตรงข้ามตาลปัตรหมดเลย
ค่ะ
ครับ
คุณคิดว่าของคุณเจ๋งใช่ไหม
อ่า
คุณมาเล่าว่าคุณอยากทำอะไรในเว็บไซต์
อืม อ่า
ตัว Pebble Watch ก็ไปเล่าว่าสมาร์ทโฟนของเขาดีอย่างนี้นะเปลี่ยนหน้าได้นะทำนู่นทำนี่ได้นะ
อ่า คือเขาสร้างโมเดลขึ้นมาตัวหนึ่งซึ่งอันนี้มันลงทุนไม่เยอะหรอกอ่า
ถ่ายทำสวยๆหน่อย
อ่า
บอกไอเดียว่าทำเพื่ออะไรสายเปลี่ยนแบบไหนได้ว่าไป
ค่ะ อืมอืม
เอาไปบอกผู้คนผ่านเว็บไซต์
อืม อืมอืม
ครับ
ผู้คนนั้นชอบ
อ่า
ชอบปุ๊บทำยังไงให้สตังค์
อ่า
โดยที่มีจุดประสงค์ก็คือว่าถ้าเกิดให้สตังค์สัก500 บาท
อืมอืม
อาจจะได้การ์ดขอบคุณเฉยๆนะ Pebble Watch ขอบคุณมากเลยที่คุณเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างนาฬิกาเรือนแรกขอบคุณในเว็บไซต์ยังไม่ได้นาฬิกา
แต่ยังไม่ได้นาฬิกา
อ่า
ให้สัก 3,000 บาทสมมตินะตัวเลขได้นาฬิกาตัวแรกไปเลย
อืม อ่า
บอกนาฬิกาตัวนี้ตั้งใจจะขาย 5,000 นะแต่ถ้าคุณให้ตอนนี้นะ 3,000 ก็พอ
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
เหมือนอะไรเหมือน pre-order
ใช่ pre-order
อ๋อ
เหมือน pre-order
เขาก็จะเห็นยอดละเห็นความชอบของลูกค้าที่อยากได้
ถูกไหม ถูกไหม ถ้าเกิดคุณให้ 4,000 บาทคุณเอา pre-order แล้วมีฝังเพชรด้วยสมมตินะ
อ่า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 
แปลว่าอะไรแปลว่าเฮ้ยไอเดียที่เขาอยากจะทำนาฬิกาฝังเพชรไม่รู้ว่าเข้ากับสมาร์ทวอชไหมได้รับการ
อืมอืม
test ทันทีในระบบ
อ่า
ถ้าเกิดมีคนให้ 4,000 เยอะๆแปลว่านาฬิกาสมาร์ทวอชฝังเพชรขายได้แน่นอน
โอเค อ
เออน่า
ื
ให้
ทำออกมา
ม
5,000 บอกว่ามีระบบวัดหัวใจได้ด้วยเป็นการ
ครับ
test ทุกอย่างไปในตัว
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเฮ้ยคนชอบ
อืม
คนให้ตังค์คนให้ตังค์คนให้ตังค์ให้เป็นหลักล้าน10
อืม
ล้าน
อืม
จน Pebble Watch สามารถมีเงินทุนก้อนแรกไปจ้างโรงงานคนอื่นผลิต
ว้าว
แปลว่าอะไรครับแปลว่าเขาไม่มีโรงงานผลิตมาก่อน
เออ
มีแต่ไอเดียล้วน
มีแค่ไอเดียล้วนๆแล้วเขาไม่ต้องกลัวด้วยว่าผลิตออกมาแล้วไม่มีคนซื้อเพราะไอ้พวกนี้จ่ายตังค์มาให้เขาแล้ว
อืมอืม อืม ลูกค้าเขาอยู่แล้ว
ๆอืม
อืม
เริ่มเห็นภาพนะเพราะอันนี้มันจะเปลี่ยนสมมติมันกลับตาลปัตรทุกอย่างเลยจากเดิมที่ต้องผลิตแล้วค่อยขาย
ครับ
อ่า
ไอ้นี่ขายก่อนแล้วค่อยผลิต
อ่
นี่เหมื
แล้วมีตัวเลข
า
อนสร้างบ้านเสร็จแล้วขายประมาณอย่างนั้น
จำนวน ถูกแต่ที่สำคัญคือมีคนขายมีคนซื้อแล้วนะ
อืมมีคนซื้อแล้ว
ฮะ
แล้วรู้ด้วยว่าซื้อเท่าไหร่
อืม
อันนี้มันจะทำให้อัตราการ เจ๊ง
เออน้อยลง
น้อยลง
อืมโหเห็นภาพแบบนี้เนี่ยมันทำให้เรานึกออกเลยนะคะว่าคนไทยเองเนี่ยจริงๆเราเห็นบนยิ่งมันมีโซเชียลมีเดียเยอะขึ้นเนาะ
ครับ
ไอเดียอะไรเนี่ยโอ้โหพุ่งกระจายกันเต็มไปหมดแต่ว่ามันยังไม่ถูกเอามาทำให้เกิดเป็นสตางค์ขึ้นมา
อืม ถูกต้อง ถูกต้อง
การมี reward based crowdfunding นั่นแหละมันคือคำตอบ
ครับ ผมว่าเป็นคำตอบที่ชัดสำหรับครีเอทีฟทุกอย่างที่จะลงมาสู่พื้นดินแล้วใช้ได้
อืม อืม อ่า อ่าซึ่งจริงๆอย่างที่บอกไปว่าในเมืองนอกเองเนี่ยนะคะมันไม่ใช่เคสแค่เคสนี้ที่ประสบความสำเร็จแล้วมันมีหลากหลายเคสมาก
อืม ใช่ใช่ เยอะมากเยอะมากเยอะมากเล่าอีกอันนึงผมก็ชอบมากเป็นหนังซีรีส์ชื่อ Veronica Mars
อ่า
ฮะ
เฮ้ยเขาอยากจะทำหนังใหญ่เขาบอกเขาไม่มีตังค์อ่ะ
เออเออเออ เออจริงๆจริงๆเรื่องการทำหนังนี่
เขา
sensitive มากเลยเนาะ
sensitive นะเพราะว่าผู้กำกับพวกนี้เวลาเขามีไอเดียเนี่ยถ้าเกิดเขาไอเดียไปขายนายทุน
ค่ะ
ครับ
หลายๆครั้ง ไอเดียต้องถูกบิด
อืมอืม
เฮ้ยมันไม่ตลาดอ่ะ
อืม
ไป
คนไม่
อืมอืม
ทำเป็นแมสนิดนึง
ซื้อ ดาราคนนี้ไม่ใช่อ่
อ่าอ่า
ฮะ
ะผู้กำกับเปลี่ยนบทหน่อยแต่พอเขาบอกว่า
อ่าอ่า
เขาไม่ได้ทำเพื่อนายทุนเขาทำเพื่อคนดู
อืม
เขาเลยบอกว่านั้นระดมทุน
อืม
ครับ
ขอเงินสัก40ล้านถ้าผมจำไม่ผิดนะในการสร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมา
อ่า อ่า
ครับ
end up เขาได้เงินมาสัก200ล้าน
โว้
โหนี่ได้
ว
แปลว่าไงแปลว่าหนังยังไม่ต้องผลิตเลยก็มีคนซื้อตั๋วล่วงหน้าแล้วอ่ะมีคนจองขายแล้วอ่ะ
มากกว่าเป้า เป็นกำไรแล้วด้วยนะ
อ๋อ
แล้วสิ่งที่เขาไม่เคยขายได้มาก่อน
อืม
ชุดนักแสดง
อืม
อืม
ที่ใส่ถ่าย
เอ้ยขายได้
เป็น souvenir ไป
สมมติ คนยอมจ่าย100,000 บอกถ้าจ่าย500บาทได้ตั๋วหนังเขาบอกเขาอยากจะช่วยมากกว่านี้เขาให้ 100,000เลย
เออ เออ เออเออ
คนพวกนี้ก็บอกว่าทั้ง100,000คุณเอาชุดนักแสดงมาเลย
โอ้โห
จ่าย500,000คุณมาแสดงข้างๆกับแสดงเอกเลยดีไหม
<laughs> ให้เป็น extra
เออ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 
เป็นเอ็กซ์ตร้าเลย
ให้ด้วย
เออมันก็อาจจะมีคนยอมจ่ายก็ได้เพราะมันคือ
ถูกต้อง
demand ไงถูกไหมคะอืมโอ้โห
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แล้วมันคือการสื่อสารไปถึงตัวของผู้บริโภคที่แท้จริงนะ
น่าสนใจมาก ใช่ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้คือคอนเซ็ปต์พี่เพชรที่เรามาฟังกันแล้วก็เห็นภาพแล้วว่า
อืม
reward based crowdfunding ที่กำลังจะเกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ย
ครับ
มันคืออะไรกันบ้างนะคะ แต่การเอาเข้ามาในบ้านเราแน่นอนว่ามันอาจจะต้องมีด้วยสภาพแวดล้อมด้วยความเคยชินของคนไทยหลายๆอย่างเนี่ย
อืม ถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยวให้พี่โจมาเล่าให้ฟังต่อว่า MEEFUND เอามาปรับยังไงดีไหมพี่เพชรนะ
ดีครับ
อืม
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะเดี๋ยวไปช่วงหน้ากลับไปพบกับทีน่ากันต่อ
จ้ะ ค่ะ